คุณผู้ชมมาดูยะลากันหน่อยเหมือนกันค่ะฝนตกฟ้าร้องลมพายุเข้านะคะทำให้หลายจุดหลายพื้นที่ค่ะมีปัญหาเดียวกันเลยค่ะทั้งต้นไม้หักนะทั้งดินสไลด์แบบนี้นะคะ ระยะทางเส้นที่เราจับภาพได้เป็นยะลาเบตงพื้นที่หมู่2ค่ะตำบลตะเนาะเมเลาะนะคะอยู่ที่เบตงยะลาเนี่ยแหละค่ะฝนตกต่อเนื่อง4วันแล้วค่ะทำให้ดินอุ้มน้ำดินสไลด์ลงมา แล้วก็มีบางจุดถนนทรุดตัวด้วยอันตรายมากๆนี่ต้องเอา barrier มากั้นค่ะ คือกลางวันยังพอเห็นแต่กลางคืนนี่น่ากลัวพิลึก โปรดระมัดระวังทางข้างหน้าผิวชำรุดก็ติดป้ายเตือนนะคะพร้อมกับแสงไฟ นะคะเผื่อขับรถกลางคืนด้วยคือมีต้นไม้ล้มทับสายไฟไปเหนี่ยวสายไฟหักโค่นค่ะแบบนี้ทำให้ไฟดับการไฟฟ้าเร่งซ่อมแล้วก็เปลี่ยนให้กลับมาใช้ไฟได้ตามปกติเทศบาลเมืองเบตงเกิดฝนตกลมแรงค่ะ บริเวณหน้าปากอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ ใจกลางเมืองเบตงแต่ว่าโชคดีจุดนี้ไม่มีใครเป็นอะไรส่วนชุมชนเกาะแปะกตในนะคะอยู่ในซอยเพลินจิตต้นไม้ล้มทับชาวบ้านเป็นบ้านคนนะคะหนึ่งหลัง ส่วนบนถนนคงคาหน่วยป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองเบตงก็เข้าไป ช่วยนำต้นไทรขนาดใหญ่ที่หักโค่นลงมาทับบ้านอีก2หลังเอาต้นไม้ออกแล้วก็บ้านพังแบบนี้ ไปถามคุณเจิดจันทร์สิงห์สุวรรณค่ะคุณป้าเจ้าของบ้านบอกว่าตอนนั้นฝนตกลมแรงมากเลยลูก อยู่ดีๆต้นไทรหักใส่บ้านลงมาต้นฉันอยู่นี่แหละฟังดูค่ะ
ค่ะ
อืยายอยู่กับใครอะครับตอนนั้น
อยู่กับลูกสาวคนเล็ก
อยู่กับลูกสาวแล้วแฟนไม่อยู่
แฟนไม่อยู่แฟนไปทำงาน
แล้วพอหลังจากต้นไม้ล้มใส่แล้วยายทำไง
ยายก็วิ่งหลบที่เสาอ่ะเสาบ้าน
อืม
ว่าเสามันจะแข็งแรงกว่า
สำรวจความเสียหายอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ระวังอุทกภัยวาตภัยดินโคลนถล่มเพิ่มเติมเพราะว่าฝนยังไม่หยุดตกค่ะ
ใช่ครับอ่ะส่วนพื้นที่ภาคใต้คุณผู้ชมครับย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้ที่ยะลาใช่ไหมครับนี่ที่เกาะลิบงจังหวัดตรังปรากฏว่าพายุเนี่ยมันมาแบบกระหน่ำกระหน่ำครับเรือล่มไป7ลำรีสอร์ทบ้านของชาวบ้านเสียหายเป็น10หลังนะครับคุณผู้ชมไปดูภาพกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้หมู่ 5เกาะลิบงบ้านเรา เกิดพายุจัดหนักวาตาไฟมาทำให้เรือพี่น้องชาวบ้าน ใต้ไปนู่นกัน เรือพี่น้องเราหลายลำทำให้ได้จมเสียหาย หลายลำตอนนี้พายุมันเข้าหนักอยู่ ดูพายุ ก็นี่เรือ ประมงของชาวบ้าน แล้วก็ สอดด้วย
ลมแรงเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับป้ายของรีสอร์ทเนี่ยร่วงลงมากับพื้นเลยอะ
เกิด
แล้วบ้านของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเสียหายเป็น10หลังนะครับ ผู้ใหญ่อาสารคนขยันครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5ตำบลเกาะลิบงจังหวัดตรังครับ ก็พานักข่าวเราไปสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นบนเกาะช่วงบ่ายเมื่อวานนี้หลังจากที่ฝนตกหนักแล้วก็ลมพัดแรงในทะเลฝั่งอันดามันนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีเรือประมงพื้นบ้าน ล่มลงในทะเลอีก7ลำด้วยกันชาวบ้านพยายามจะกู้ขึ้นมานะครับ ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนนะครับออกไปหาปลาไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรได้ ผู้ใหญ่บ้านก็รายงานไปทางจังหวัด แต่การให้ความช่วยเหลือค่อนข้างยากลำบากนะครับเพราะว่าเป็นเกาะไง การที่จะเดินทางทางเรือครับฝ่าลมมรสุมค่อนข้างอันตรายนะครับ ทำได้แค่ประกาศให้ชาวบ้านงดเอาเรือออกจากฝั่งกันแล้วก็ให้ฟังประกาศจากกรมอุตุนะครับรวมไปถึงคำแจ้งเตือนจากทางการอย่างเคร่งครัดเลยเขาบอกว่ามรสุมบนเกาะลิบงครั้งนี้น่าจะแรงสุดในรอบ30 ปีครับ ที่ฝนมาเร็วกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา สร้างความเสียหายให้กับชุมชนมากที่สุดเลยทีเดียวนะครับชาวบ้านบนเกาะลิบงก็เลยวอนขอรัฐบาลบอกว่าเข้ามาช่วยดูแลซ่อมแซมบ้านที่เสียหายให้หน่อยเถอะนะ
ภาคใต้ก็อ่วมเหมือนกันนะคะ ยังไม่จบนะคะภาคใต้ที่ภูเก็ตค่ะ ทัพเรือภาค 3 ไปช่วยนักท่องเที่ยว 143 ชีวิตนะคะคลื่นลมแรงค่ะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวอาจจะประสบภัยดูสิ จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยเลยนะคะ ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้เอง นาวาเอกพิเชษฐ์ทองตาลได้รับคำสั่งจากผู้บัญชาการทัพเรือภาค 3 นำเรือตรวจการใกล้ฝั่งออกทำการช่วยเหลือค่ะ นักท่องเที่ยวทั้งลำเรือนี้นะคะ เป็นคนไทยและต่างชาติ ติดอยู่ที่เกาะราชาใหญ่ที่ราวัยตัวเมืองภูเก็ตค่ะ เนื่องจากทะเลมีคลื่นลมแรงมาก สปีดโบ๊ทออกไปรับไม่ได้คว่ำแน่นอนค่ะ เรือตรวจการนำนักท่องเที่ยว 143 คนกลับขึ้นฝั่งที่ท่าเรือพิสิทธิ์พันวา ตำบลวิชิตนะคะ ในเวลา 4 โมงเย็นด้วยความปลอดภัยค่ะ เรือใหญ่เอาอยู่นะคะ นี่ทุกคนปลอดภัยดี เมื่อ 13 ถึงขออภัย 18 ถึง 23 กันยายนค่ะ เขามีประกาศแจ้งเตือนไปแล้วนะคะ ว่าฝั่งอันดามันได้รับอิทธิพล พายุโซนร้อนพูลาซานค่ะ รวมถึงดีเปรสชันด้วย ฝนตกหนักคลื่นลมแรงนะคะ เอาจริงๆคลื่นสูง 2-4 เมตรนี่สูงมากนะ บอกให้เรือเล็กงดออกจากฝั่ง นักท่องเที่ยวงดเล่นน้ำทะเลไปแล้วนะคะ แล้วนี่ก็เป็นบางส่วนที่อาจจะถึงช่วงเวลาพักผ่อนเนาะเป็นซีซั่นท่องเที่ยว แต่ว่ามาเจอพายุพอดี
คือเส้นทางพายุดีเปรสชันนะครับบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน แนวเส้นทางนะครับ 21 กันยานี้นะครับจะเข้าประเทศไทยแถวแถวภาคอีสานตอนบนนะครับส่วนพายุโซนร้อนปูลาซันนะครับ เส้นทางมุ่งหน้าจีนนะครับเส้นทางมุ่งหน้าจีนไม่เข้าไทยนะฮะเขาบอกแบบนั้นนะครับ
ค่ะ